สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ค่ะ ในห้องเรียนครูเมย์ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวในเพลงที่มีชื่อว่า ฝนเทลงมา เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าคอยหง หน้าคอยหง หน้าคอยหง ให้ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูน แมงจีนูน แมงจีนูน ใต้ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอย เต้นกับคอย เต้นกับคอย ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา ให้หน้าคอยหง หน้าคอยหง หน้าคอยหง ให้ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูน แมงจีนูน แมงจีนูน ใต้ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ ต้นบักเขียบ เจ้าเป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย เป็ดตัวน้อย มาเต้นกับคอย เต้นกับคอย เต้นกับคอย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ ออกกำลังกายทุกวันจะให้เด็กๆ มีร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็มีกิจกรรมไข่มหัศจรรย์มาให้เด็กๆ ทำกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำไข่มหัศจรรย์นะคะ 1. กระดาษ A4 2. สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เราไปลงมือทำไข่มหัศจรรย์กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เด็กๆ แบ่งกระดาษ A4 ให้เป็นทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะคะ แล้วเด็กๆ พับให้ได้ดังตัวอย่างในคลิปเลยค่ะ พอเด็กๆ พับเสร็จแล้วนะคะ กระดาษก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงขั้นตอนการวาด ให้เด็กๆ วาดไข่หนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ทำรอยแตกของไข่แบบนี้นะคะ กางกระดาษออก และเด็กๆ ก็วาดรอยแตกของไข่เลยค่ะ พอเด็กๆ ได้ไข่ที่แตกแล้วนะคะ มาเริ่มวาดสัตว์ที่เด็กๆ อยากให้เขาอยู่ในไข่กันนะคะ วันนี้คุณครูเมย์วาดเป็นไดโนเสาร์ค่ะ เด็กวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆ ระบายสีให้สวยงามนะคะ หลังจากที่เด็กๆ ดูคลิปวิดีโอในการทำไข่มหัศจรรย์กันไปแล้วนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆ วาดรูปสัตว์อะไรก็ได้นะคะ เด็กๆ อยากให้ไข่ออกลูกเป็นอะไร วาดแล้วระบายสีให้สวยงาม ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่ม ให้คุณครูและเพื่อนๆ ได้ชมผลงานของตัวเองกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับของใช้ในบ้านมาให้เด็กๆ ได้ทบทวนกันนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะคะ
Vocabulary. House items.
คำศัพท์ของใช้ในบ้าน
Fan.
พัดลม
Air conditioner.
เครื่องปรับอากาศ
Water heater.
เครื่องทำน้ำอุ่น
Washing machine.
เครื่องซักผ้า
Light bulb.
หลอดไฟ
Refrigerator.
ตู้เย็น
Telephone.
โทรศัพท์
Television.
โทรทัศน์
CD player.
เครื่องเล่นซีดี
Speaker.
ลำโพง